หวัดดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนหวัดดีทุกคนนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยแล้ว วันนี้มาอีกแล้วนะคะ แม่ค้าปากปลาร้าจริงๆค่ะ วันนี้เพราะว่าจะกินปลาร้าบองแตนนะคะ <laughs> ปลาร้าบองแตน มีสองแบบ แบบสุกกับแบบดิบ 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 แบบสุกกับแบบดิบนะคะ อร่อยเหมือนกัน อร่อยเลิศ perfect ทั้งสองสูตร แต่บอกเลยว่าแบบผัดจะหมดแล้วเหลือสิบกระปุกสุดท้าย
สิบกระปุก
<laughs> สิบกระปุกสุดท้ายแบบผัดอ่ะ คือแบบผัดนี่ต้องบอกเลยว่า ขายดีมาก ขายดีมากตอนนี้แบบผัดหมดแล้ว เหลือแต่ออเดอร์แบบดิบนะจ๊ะ เหลือแค่สิบกระปุกเอง อ่า ในส่วนของปลาร้าสับแบบดิบยังได้อยู่นะจ๊ะ สั่งกันมานะคะ
แบบผัดหมดแล้วเนาะ
แบบผัดยังได้สิบก็คือมันก็หมดแล้วไง ถ้าเกิดว่าหมดแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยว ทักไลน์ตอบมาก็ เนี่ย น่าจะสิบคนแป๊บเดียวก็หมดละ สิบกระปุก ไม่ใช่สิบคน อ่ะเดี๋ยววันนี้จะมากินมะม่วง มะม่วง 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 นี่ มะม่วงนี่หั่นไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เฉาะไว้ตั้งแต่เมื่อวาน สังเกตดูก็รู้ ว่ามันดำ แต่เราจะไม่เอาลูกใหม่ จริงๆลูกใหม่ก็มี แต่ไม่เอา เรา มันเฉาะไว้แล้วอะเสียดาย เนี่ยค่ะ เราก็จะกินอันเดิม มะม่วงนี่ย้ำว่าไม่ได้ซื้อมาเอง ไม่ได้ของบ้านตัวเองนะคะ เอาข้างบ้าน เขาอนุญาตให้กินได้ <laughs> ปลาร้าสับบองแตนนะคะ อร่อยที่สุดในโลก บอกเลย สั่งกันมาเยอะๆเลยนะ หน้าเฟซมันไม่แชร์นะจ๊ะเธอจ๋า มันแชร์ไม่สำเร็จ
แล้วแล้ว
มันแชร์ไม่สำเร็จ
ไม่หนูกดลบอันนั้นไปมันไอ้นี่ไงแคปชั่นไง
นี่จ้ะ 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 อืม อืม อร่อยมาก ตุ้ยค่ะไปเลยค่ะ ตุ้ยเลย อืม ดูเนื้อมันนี่ อืม อืม อร่อยมาก สวัสดีค่ะ สามสี่ร้อยคน สั่งเลยสั่งเลยน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนโคตรอร่อย คลุกข้าวสวยร้อนๆนะ โอ้ย เนี่ยให้ดูเนื้อมัน อือหือ อืม อร่อย อืม สั่งเลยกระปุกละสองร้อยบาท คลุกข้าวสวยร้อนๆจิ้มข้าวเหนียวหรือจิ้มมะม่วงอย่างเงี้ยอร่อยมาก กระปุกละสองร้อยกระปุกใหญ่เวอร์ ใหญ่มาก อืม อือหือแซ่บ อืม
แซ่บ
แซ่บมาก กินบ่กินบ่ อืม ส่งค่ะ ภูเก็ตก็ส่ง ส่งทั่วประเทศไทยค่ะ อืม ใครที่จะสั่งแบบ ปลาร้าผัดสุกอะ ต้องไปรอบหน้าแล้ว รอบนี้เหลือแต่แบบดิบ แบบสุกแบบนี้ ต้องรอบหน้า แต่ต้องสั่งจอง จองไว้เลย ระบุวันส่งน่าจะเป็นประมาณวันที่ น่าจะมาสิบกว่าแน่ๆ แต่ไม่รู้สิบกว่าวันไหน แต่ถ้าจะเอาจริง โอนตังจองไว้ก่อนเลย สำหรับใครที่จะสั่งสุก เพราะว่ารอบนี้ ปลาร้าสับผัดสุกหมดเร็วมาก หมดแล้ว ตอนนี้หมดแล้ว แบบสุก เหลือแบบดิบอย่างเดียว แบบสุกหมดเกลี้ยงเลย เพราะว่าเพิ่งลองเปิดออเดอร์ ผลปรากฏว่า ออเดอร์หมดเกลี้ยง ล้นนะคะ ล้น พอแล้วนะคะ แบบสุก ถ้าใคร จะสั่ง แบบสุกนะ ให้โอนเงินแล้วจองไว้ก่อน เดี๋ยวพอมีปุ๊บส่งให้ทันที น่าจะประมาณวันที่สิบกว่า ต้องโอนเงินจองค่ะ อือหือ แต่แบบดิบยังมีอยู่ แบบดิบเนี่ยน่าจะเหลือประมาณ เกือบเกือบร้อยปุก ยังพอได้ สั่งมากันได้นะคะ อือหือ
อือหือ หอมจริง
อืมหวาน บอกว่าออเดอร์แบบสุกอะถ้ามีสั่งมา รับออเดอร์ไว้ แต่ว่า
ๆไปรอบหน้าเหรอคะ
เป็นรอบหน้า จะวันที่สิบกว่า แต่พี่ยังไม่ระบุว่าสิบวันที่เท่าไหร่ สิบกว่าแหละ คือทำปุ๊บก็ส่งให้เลยไม่ต้องห่วง อาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้ จะรับออเดอร์ไว้เลย แบบสุก อือหือ อร่อยทั้งสองแบบ ปกติดิฉันเป็นคนชอบกินแบบดิบมาก แต่บอกเลยแบบสุกก็ อือหือ ไม่แพ้กัน เลิศ ปกติอย่างจิ้มมะม่วงอย่างเงี้ยจะกินแบบดิบ อือหือ ดูดิ เนื้อปลาร้าสับไหม สุดยอด
เน้นๆ
อือหือ
เราจะเห็นเป็นความขาวของปลาเนาะนั่นน่ะคือเนื้อ
อืม ว้ายแซ่บครับ เหงื่อแตกเสียวสะ
เสร็จแล้ว
อือหือ น้ำปลาร้าแบบตำแบบยำก็ยังสั่งกันมาได้นะจ๊ะ น้ำปลาร้ายังมี แต่ใกล้จะหมดแล้ว ใกล้แล้ว <laughs> พี่แต่ลดหุ่นอยู่ไม่ใช่ใช่ เห็นอย่างนี้เห็นไม่ได้ลุยั่ว อืม
กินตอนนี้ไม่ได้มันเที่ยงคืนนะ
อืม โอ้ยแซ่บโพดโพรีบสั่งกันเด้อ แซ่บจริงจังมากน้ำพริกนี่ อือหือ
แบบดิบยังทันนะคะ
สั่งแบบปลาร้าสับ น้ำพริกปลาร้าสับบองแตนแบบดิบตอนนี้ยังมีอยู่เกือบร้อย ยังทัน แต่แบบสุกไม่ทันแล้วแต่ต้องจองออเดอร์ไว้ก่อน เดี๋ยวส่งประมาณวันที่สิบกว่าๆเนี่ย สั่งแล้วโอนเงิน ออเดอร์รอเลย
ยังไงเราส่งแน่นอนค่ะ
หวานพี่ขอทิชชู่หน่อย อือหือ อือหือ แซ่บมากอ่ะ มันแซ่บมากอ่ะ มันเลิศมากอ่ะ มันเลิศมากอ่ะ อือหือ
คุณพี่อันนี้เมื่อเช้าใช่ไหม
หืม
เมื่อเช้าใช่ไหม โอเค มองแต่น้ำแข็งติดคอ
แซ่บ แซ่บแห้งค่ะแซ่บแห้ง
แม่
ไม่ใช่กินหน้าอร่อยมากมันอร่อยจริงๆมันอร่อยแบบ นี่ข่อยจ้วงมือเศร้าเด้อนี่เบิดละ <laughs> กระปุกใหม่
ไม่มีคน
จ้วงเมื่อเช้าหมดแล้วเด้อเนี่ย อืม ไม่มีคนอ่านไลน์เลยค่ะอือหือไม่เชื่อ
นี่ไงอ่านอยู่นี่ไงคุณหมูน้อยทักมาตอนสิบหกห้าสิบเจ็ดตอนนี้สิบสิบเจ็ดศูนย์สาม
ตอนนี้เท่าไหร่ อือหือเพิ่งสามนาทีเองเราไล่ตอบอยู่นะจ๊ะลูกค้าใจเย็นๆ
เรากำลังไล่ตอบ
โอ้โห
โอ้โหคือคนมันแบบทับทับมาเรื่อยๆไง
อืม ข่าวมาคือเอง อืม อร่อยมาก สั่งไปเลยเขียนชื่อที่อยู่พิมพ์มาเลยค่ะ เขียนชื่อที่อยู่พิมพ์รอเลย
เอาอะไรบ้าง
สั่งอะไรเอาอะไรบ้าง อือหือ ป๊าด เบิ้งเอาความแซ่บมันน่ะ
เข็ดแขวบอกครับ
แซ่บมากกว่าลืมความเข็ดแขวไปมันแซ่บ อืม
กระปุกละสองร้อยจ้าแบบดิบนะจ๊ะ
คนไหนที่สั่งจองออเดอร์มาต้องวงเล็บไว้ด้วยนะว่าจอง
อืม
อืม ป๊าด มันแซ่บอีหลีเด้อกระปุกละสองร้อยพี่น้อง กินคุ้มเลย คุ้มแห้ง อืม แบบจองอ่ะคิดดูเพิ่งเปิดรับเมื่อวานเนี้ย เต็มหมดแล้ว ตอนเนี้ยแบบสุกอ่ะ แบบสุกอะเพิ่งเปิดรับออเดอร์เมื่อวาน ตอนนี้หมดเกลี้ยงเลยแบบสุก เหลือแบบดิบ แบบสุกตอนนี้ต้องจองนะคะ ต้องจอง จองเท่านั้น โอ้ แสบตายเลยซู คือเอาตรงนะ เอาไปผัดเองก็ได้ แค่คั่วคั่วในกระทะ คั่วในหม้อก็ได้ อร่อย อือหือ แบบสุกเนี่ยเราจะขายแพงกว่าแบบดิบยี่สิบบาท แบบสุกสองร้อยยี่ค่าคั่วค่าแก๊ส นะ อือหือ อู้ พี่น้อง
อืม พี่หมูน้อยคนที่เขาบอกว่าไม่มีคนอ่านไลน์เลยเขาบอกว่าหิวแล้ว
อืมต้อง
เขาเลยเขาหิว
จองก่อน
เขาหิว
จองก่อน
เขาหิวแล้ว
บอกแล้วให้สั่งตั้งนานไม่สั่ง
เขาบอกหิวแล้วแล้วก็ขำมา
อืม
ใจเย็นๆพี่หมูน้อย
อืม อืม มีทั้งแบบดิบและแบบสุก แต่ตอนนี้แบบสุก ออเดอร์หมดเกลี้ยง ต้องสั่งจอง เดี๋ยวส่งให้วันที่สิบกว่าๆนี่แหละ ทำเสร็จปุ๊บก็ส่งให้เลย ไม่รู้วันไหนแหละ ประมาณสิบกว่านี่แหละ ไม่แน่ เดี๋ยวครึ้มฟ้าครึ้มฝนฉันขยันขึ้นมาฉันอาจจะทำเลยก็ได้ สั่งจองเลย แบบสุกสองร้อยยี่สิบ แบบดิบสองร้อย ถ้าใครขี้เกียจรอเอาแบบดิบแล้วก็ไปคั่วเอง อร่อยเหมือนกัน เนี่ยรสชาติเดียวกันเป๊ะ นะ อ้วม แซ่บโพดโพบักม่วงบักแตงบักเอื้อ บักม่วง อือหือ อืมคอยกินเม็ดมันแล้วอ่ะ เนี่ย แซ่บทำไดอ่ะ อืม เม็ดมันเหรอเด้อ
ป๊าด หมดกระปุกเลย
อือหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
แซ่บอีหลีเดียว เบิร์ดแล้ว เบิร์ดบักม่วงกับเบิร์ด อันนี้กับเบิร์ดเนี่ยสีเบิร์ดกับปุกแล้ว
ป๊าด
เอาเอา รีบสั่งเลยนะคะ แบบสุกตอนนี้หมดเกลี้ยงเลย ออเดอร์แบบโอ้โหวันเดียวคือหมดเลยอะ แบบสุกจองเลยตอนนี้รับจองรับจองเดี๋ยวส่งให้ประมาณที่สิบกว่าๆนี่แหละไม่เกินหรอก สิบกว่าจะส่งให้เลยจองมาแล้วก็โอนเงินมาเสร็จปุ๊บเราทำตามออเดอร์เท่านั้นนะคะ อันนี้แบบดิบยังมีอยู่แบบดิบเนี่ย น่าจะเหลือประมาณเกือบร้อยเนาะหวาน
ค่ะ ร้อยกว่าๆอืม
ประมาณเกือบร้อย สั่งมาเลยค่ะ ไลน์แอดนะฮะปักหมุดไว้แล้วนะ โอ้ยแซ่บ ไลน์แอดปักหมุดไว้แล้ว แอดไลน์มาเลยค่ะ
น้ำลายไหลกันเต็มเลยพี่แตน
พี่ พี่อยากกินอีกแต่มะม่วงหมดแล้วไง คือแบบมันหยุดไม่ได้อ่ะกินแล้วมันหยุดไม่ได้อ่ะจริงๆคือแบบหยุดไม่ได้
ไม่ อืม
มันอร่อยมากเอาเป็นว่าสั่งมาเลยนะจ๊ะ ไลน์ แอดแตนห้าห้า แอท ที เอ เอ็น ห้าห้า ใส่แอดข้างหน้าด้วยนะคะมีเลขห้าสองตัวนะ แอท ที เอ เอ็น ห้าห้า นะ กดเข้าไปที่ลิงก์จิ้มไปเลยแล้วก็เพิ่มเพื่อนนะฮะสั่งมาเลยแบบดิบสองร้อยแบบสุกสองร้อยยี่สิบแบบสุกตอนนี้ออเดอร์หมดเกลี้ยงไม่เหลือเลยหมดเกลี้ยงไปแล้ว เหลือสั่งจองแบบสุกสั่งจองได้เดี๋ยววันที่สิบเอ่อทำส่งให้สิบกว่าๆนี่แหละไม่รู้สิบเท่าไหร่แต่เสร็จปุ๊บส่งเลยคือครึ้มฟ้าครึ้มฝนฉันอาจจะทำเลยก็ได้เดี๋ยวดูก่อน นะคะเพราะว่าต้องดูว่าตัวเองว่างอะไรตอนไหนนะนะคะ ตอนนี้แบบดิบถ้าใครขี้เกียจรอแบบสุกแบบดิบคุณเอาไปผัดเองรสชาติเหมือนกันเป๊ะ เอาไปคั่วไม่ใช่ไปผัดหรอกเอาไปคั่วไม่ต้องใส่น้ำมันพืชไม่ต้องใส่น้ำ ไม่ต้องอะไรเลยคั่วไฟอ่อนๆนะคะ อร่อยมากอร่อยมากดูหน้าดิฉันอร่อยมาก สองร้อยและสองร้อยยี่สิบบาทแบบสุก สองร้อยแบบดิบสั่งมาเลยส่วนน้ำ น้ำเอ่อปลาร้าต้มสุกนะคะมีทั้งแบบยำแล้วก็แบบตำนะหวานหวานขอบน้ำปลาร้าหน่อยเร็ว น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรส เอ่อมีทั้งแบบตำแล้วก็แบบยำหรือว่าแบบ แกงเนี่ยแบบแกงในขวดเดียวกับแบบตำ นี่น้ำปลาร้าแบบตำ จะใส่ตำก็ได้ใส่แกงก็ได้อันนี้เก้าสิบเก้าบาทส่วนแบบยำเก้าสิบเก้าบาทเหมือนกันแต่แบบยำพิเศษกว่าสมมุติว่ายำขนมจีนยำกระท้อนยำผลไม้ยำอะไรต่างๆคุณไม่ต้องใส่ชูรสไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ต้องใส่น้ำปลาคุณบีบแค่พริกกับมะนาวจบ กลายเป็นยำที่แสนอร่อยบอกเลยเก้าสิบเก้าบาทโคตรคุ้มน้ำปลาร้านัวมากนัวย้ำว่านัวมากโคตรนัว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 
เอาอยู่
น้ำพริกย้ำอีกครั้งหนึ่ง แบบดิบสองร้อยบาทแบบสุกสองร้อยยี่สิบบาท นะคะขนาดเท่ากันขนาดเท่ากันนะคะ เอ่อ แบบสุกตอนนี้ออเดอร์หมดแล้วเกลี้ยงเลยแต่รับจองเปิดรับจองเลยนะคะเดี๋ยวทำเสร็จปุ๊บส่งให้ทันที น่าจะไม่เกินวันที่สิบกว่าๆนี่แหละ เผลอๆอาจจะทำเลยเดี๋ยวดูก่อน นะอ่ะแบบดิบสองร้อยบาทสั่งมาเลยนะคะแบบดิบยังเหลืออยู่เกือบร้อยเกือบร้อยปุกยังสั่งมาได้ถ้าใครรอแบบสุกไม่ไหวเอาแบบดิบไปคั่วเองเลยคั่วไฟอ่อนๆไม่ต้องใส่น้ำมันพืชไม่ต้องใส่น้ำนะโอเคนะรู้เรื่องนะรู้เรื่องกระเบื้องแตกโอเคอร่อยมากร้านบองแตนไม่เคยทำให้คนผิดหวังนะคะนะ
ปลาร้าปลากระดี่
โอเค วันนี้กราบงามๆเออปลาร้าปลากระดีด้วย
มันหมดแล้วใช่ไหม
ปลาร้าปลากระดีขายดีมากเหมือนกันปลาร้าปลากระดีล้วนย้ำว่าปลาร้าปลากระดีล้วนกระปุกละแปดสิบเก้าบาทกระปุกละแปดสิบเก้าบาทนะคะปลาร้าปลากระดีล้วนเราก็มีขายแบบเดียวกับที่แตนทำน้ำพริกเลยใครอยากได้ลองเอาไปทำเองจะได้รู้ว่าอ่ะการที่จะทำอาหารอร่อยไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อของอร่อยๆแบบนี้ ทานกินง่ายกว่านะจ๊ะอ่ะโอเคสั่งกันมาเยอะๆก็แล้วกันนะคะวันนี้ลาก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย